สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Soccer Manager 2026 นะครับ อยู่ในซีรีส์คุมแมนยู part ที่ 2 นะครับผมนะอ่ะนะครับผมหลังจาก part แรกนะครับเราโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะ เราตบทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมตบทั้ง เชลซีนะครับเหมือนชีวิตจริงนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะสถิติก็เป็นเชสโก้ครับยิงไป 5 ประตูเลยในฤดูกาลนี้ครับตามหลังวัสกินอยู่ 3 ลูกนะฮะ วันนี้เรามีเกมไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมมาดูกันว่าเราจะไหวกันหรือเปล่านะครับผมก็ฝากด้วยเลยกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาคุมแมนยูนะครับผมนะก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมันจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะครับผมโดยการวางเทคนิคใหม่เป็นหลัง4นะครับผมนะไม่ใช่ถังหลัง3เหมือนปัจจุบันนะครับผมนะหลัง4นะวางเทคนิคใหม่นะครับผมนะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับผมนะ มีข้อเสนอจากทีมชาติมานะเป็นทีมชาติสหรัฐด้วยนะผมนะ USA นะฮะแต่ผมก็ไม่เอานะครับ เราไปลุยสเปอร์เลยแล้วกันนะครับผมวันนี้มีสเปอร์เวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะผมนะครับและนี่คือ 11 ตัวจริงที่เราพาไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมนะก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจาก part ที่แล้วนะครับผมเปลี่ยนแค่โคเน่นะครับผมแทนคอบบี้ไมนูใน 3 นัดแรกนะคอบบี้ไมนูเจ็บ 1 วันนะผมรู้สึกว่าจะเป็นข้อเท้าพลิก นะครับผมทำให้เราไม่สามารถที่จะส่งคอบบี้ไมนูลงมาเล่นได้นะครับผมนะ ก็แอบเสียดายเหมือนกันคอบบี้เมนูไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ในเกมนี้ครับมาก่อนเลยครับแมนยูมาถึงก็เปิดฉากก่อนเลยครับผมจากนี้เคิร์นมาผมที่โคเน่ยกไปให้ที่เซสโก้ยิงไปก่อนเลย1-0จากเบนจามินเซสโก้แล้วครับผมเอาจนได้ครับเอาละแมนยูเปิดร่องได้สวยครับวันนี้เล่นกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับผมนะ เปิดหัวได้สวยแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเซสโก้ครับ1ลูกไปก่อนตั้งแต่นาทีที่2ฮะ มา แต่รูปเกมดูเหมือนสเปอร์นะ จะดูเหนือกว่าเรานิดหน่อยนะครับผมนะ ทีนี้มาคริสเซฟกี้ครับผมขึ้นมาที่ปาริยาไปที่เปโรปโรจ่ายกันสั้นๆที่คริสเซฟกี้ตัวตันลูกนี้แต่เป็นโคโลโมนี่ที่เข้ามาโจแต่บอลยังไม่เข้าทางซาบี้ซิมอนครับ เรียบร้อยครับเอาจนได้เหมือนกันสเปอร์1-1ครับ มาเกมเริ่มเดือดครับอุณหภูมิเริ่มมาผมดูครับโอ้โห ได้โมงลูกนี้ของซาบิซิมอนครับ แหมเด็กเก่าไลซิกทั้งคู่ครับยิงวันนี้ครับผมทั้งเซสโก้และก็ซาบิซิมอนครับสเปอร์มาอีกแล้วครับผมเปโดโปโร โอ้โหโปโรแหวกมาได้ดื้อๆแล้วดอกูตามไม่ทันนะแพทริกดอกูจ่ายมาที่โคโลโมนี่โมนี่หยอดเข้ามาให้ซาบิซิมอนโอ้โหเหมา2ซาบิซิมอน2-1สเปอร์พลิกแซงแล้วครับผมโอ้โหจนได้ครับว่าเปิดเข้ามาครับผมแล้วโอ้โหหยอดไปแล้วโคโลโมนี่ครับและเป็นซาบิซิมอนที่โมงเอาชนะ เลนี่โยโรเราไปได้ครับ เอาละแมนยูมาบ้างคุณย่าหยวดไปเซสโก้ตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับแม่ แมนยูดูเหมือนตั้งแต่นำก็ดูเหมือนจะแผ่วๆไปบ้างครับเปิดหยวดเข้ามาอีกทีได้โคกโจโจตรงนี้ได้ประตูเหมือนกันแล้วมาซิอุสกุนย่าเอาบ้างครับ ตีเสมอแมนยู 2-2 ครับมา ไม่ยอมเหมือนกันฮะ ตรงนี้คุณย่าดูว่าไปยืนอยู่ครับแล้วโอ้โหปริออกมาครับผมตัวประกบตามไม่ทันครับ 2-2 ครับ อารับยูไนเต็ดกลับคือสู่เกมได้แล้วตั้งแต่นาทีที่ 23 นะครับผมนะยิงกันเดือดมาเกมนี้ว่ะ ยังไม่จบครึ่งแรกเลยครับจัดกันไปแล้วนะผมคนละ2ลูกนะครับผมนะ4ลูกไปแล้วในเกมนี้เดือดนะเกมนี้ <coughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในครึ่งแรกครับ ก็เปิดเคลียร์ทิ้งมาตรงนี้ไม่มีใครครับสเปอร์เก็บได้ชิวๆครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับเราเสมอสเปอร์ด้วยสกอร์ 2-2 นะครับผมที่บ้านของสเปอร์นะหรือว่าเกมรุกเราเล่นกันดีมากเลยวันนี้นะครับผมนะ เกมรับก็ไม่ได้ว่าจะเสียง่ายจนเกินไปนะครับผมนะวันนี้โบโม่ค่อนข้างออกอาการล้านะครับผมหลังจากเกมเชลซีนะครับ ผมขินก็ลงก่อนในครึ่งแรกนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนออกแล้วกันนะเดี๋ยวส่งยูโซซักเซลงมานะครับผมนะ แทนแบรนด์โมโม่หน่อยนะครับ เพราะว่าแอบเหนื่อยเหมือนกันนะโบโม่นะ มาจังหวะนี้ที่บรูโน่เฟเดฟจังหวะนี้โอ้โหจะสกัดตรงนี้แต่ไม่ฟาวครับซิสโก้ตอนนี้ยังไงคืนมาก่อนที่ดอกูยังไงครับดอกูหยอดเข้าไปด้านในเล็กเอาโขกตั้งตัวนี้เซสโก้เอาเหมือนกันครับประตูที่2ครับเบนจามินเซสโก้ครับ วันนี้มันเป็นวันของโอ้โหนักเตะไลซิกหรือเปล่าครับเนี่ยดูครับหยอดมาแล้วก็โขกตรงนี้ครับผมเลยพักอกซัดเสาแรกไปเลยครับผมแม่ 2-2 ไอ้ 3-2 ครับแมนยูพลิกแซงอีกแล้วครับผม แม่เอาละครับมันอยู่ที่พิคาริโอบอมยามาเลยครับ เก็บได้ด้วยครับสเปอร์ ออกมาที่บิซูมายังไงบิซูมาเปิดหยอดเข้าไปด้านในแล้วออกไม่ดีแล้วยิงตรงนี้และเป็นโอ้โหโคเดเซฟกี้หุบเข้าไปด้านในยิงให้สเปอร์ตีเสมอเป็น 3-3 เกมนี้โอ้โหนะภูมิมันเดือดเกมนี้ ดูครับยิงลูกนี้ไม่จับเลยครับผม ผมว่าหน้าหนาวนี้เราต้องเสริมผู้รักษาประตูมาแล้วอ่ะ <laughs> รั่วเหลือเกินนะแต่ยิงอีกแล้วตรงนี้ไม่ได้ครับ ดูครับ 6.0 ครับเซนิลาเมนก็ไม่พร้อมครับวันนี้ มาเดี๋ยวเราส่งคีนันไอยูดิสลงมาแล้วผมมาสร้างความวูบวาบหน่อยในแดนหน้านะครับผม คีนันผมก็ดึงมาด้วยราคาแพงสุดเลยในตลาดนี้นะครับผมนะ รองมาก็เป็นคาร์ลอสบาริบ้านะดึงมา36 ล้านนะครับผมนะใครผมจำไม่ได้มาแล้วว่าถ้าใครย้อนกลับไปดู part ที่สามารถคอมเมนต์บอกได้ผมดึงบาริบ้ามาเท่าไหร่นะแล้วก็ดึงเคนันเอลยูดิสมาเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้สเปอร์มาอีกแล้วครับปารินยาให้มาที่คูโรเซฟกี้โอ้โห ยิงตอนนี้สเปอร์พลิกแซงไปเลยคูโรเซฟกี้ 4-3 ครับโอ้โหเกมนี้7ลูกก็ไปแล้วนะภูมิมันเดือดเหลือเกินเกมนี้ดูครับคูโรเซฟกี้ทะลุไม้ก็ซัดตรงนี้ทำเป็นเดียเซฟไม่อยู่ครับ โอ้โห สเปอร์ก็ยอมไม่ได้แล้วครับเพราะเล่นในบ้านของเขานะ เอาบาเลบ้าไปโดนใบเหลืองง่ายๆครับ โขกไปสวยครับเซสโก้เซสโก้จ่ายที่กุนย่ากุนย่าไปแล้วมาซิอุสกุนย่าด้านในมีเซสโก้ไปรอขอแล้วจ่ายไหมจ่ายมาที่เซสโก้เซสโก้ล้อมาไปละโอ้โหเจอกระแทกตัวนี้ไม่ฟาวแล้วแล้วผู้ตัดสินบอกเลยเปิดหยอกเข้าไปให้โยซัวเซิร์กเซเอาจนได้เหมือนกันประตูแรกของฤดูกาลนี้ครับโยซัวเซิร์กเซครับผมโอ้โห ดูว่าเซสโก้ตรงนี้พยายามจะลากไปแต่เจอเกี่ยวก่อนนะผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวแล้วแล้วก็โยนมาดูว่ากุนย่าแล้วก็ซัดตรงนี้ก็เซิร์กเซครับเรียบร้อยไปเลย4-4ครับเกมนี้โอ้โห8ลูกก็ไปแล้วครับ บาเลบ้าผมกลัวเขาโดนใบแดงนะเดี๋ยวขออนุญาตส่งไปคาซิมิโร่ลงมาหน่อยแล้วกันนะผมกลัวเขาโดนใบแดงนะครับผม เราต้องเก็บเขาไว้ในหลายๆนัดนะครับผมนะ ไปเจอสกัดตรงนี้ผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวแล้วครับผมกุนย่าและมาแล้วจังหวะนี้ครับเดนเดวิสมาที่กูดูสเดวิสเดวิสจะเล่นอย่างไรเดวิสเดวิสหยอดไหมเดวิสไม่หยอดและหยอดเข้าไปตรงนี้แล้วได้โคกและเรียบร้อยไปเลยครับผมอ้าวและเป็น อูโดกี้ครับผมลงมาแทนซาบี้ซิมอนครับและยิงลูกนี้เป็นประตู5-4 9ลูกไปแล้วเกมนี้ที่บ้านของสเปอร์ โอ้โหเอาจนได้เหลือตรงนี้ โอ้โหเกมเดือดนะเกมนี้ บอลอยู่ที่เซสโก้เซสโก้ยังไงหนีไม่ได้หนีมาเลยก็ยิงเลยลูกนี้ไม่ได้ครับแม่แมนยูต้องเร่งเลยครับ 5-4 ตอนนี้แมนยูต้องเร่งฮะ มาคุณย่าด้านในมีเซสโก้นะ ด้านในมีเซสโก้และยิงตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหแมนยูบุกเยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับ และสเปอร์ก็เอาเวลาแล้วแหละครับผม แม่แพ้นัดแรกในฤดูกาลครับเราไปแพ้ท็อตแนมสเปอร์ครับ5-4แพ้แบบโอ้โหสุดมันเลยครับผมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับผมนะ ดูว่าจะมี ผลข้างเคียงมากน้อยเพียงใดครับในตารางคะแนนนะครับผมนะเกมหน้ารู้สึกว่าจะเจอกับทีมไม่ใหญ่นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเราอยู่ที่4นะเกมหน้าเจอเวสต์แฮมผมจะ skip ไปเลยเดี๋ยวเราไปเจอกับอาร์เซนอลเลยแล้วกันรู้สึกว่าจะเจออาร์เซนอลด้วยนะ มาลุยกับอาร์เซนอลกันต่อเลยนะครับผมวันนี้เราได้คอบบี้เมนูกลับมานะครับผมนะและใน คาราบาวครับเราก็ชนะนะครับผม ก็หลายๆคนได้พักนะครับผมนะเพราะว่า ใน เกมเมื่อกี้นะครับผมกับเวสต์แฮมนะผมก็ drop หลายๆคนไปนะครับผมช้างมาทาเดลิกและนิโยโร่นะครับผมนะ ตัวหลักสำคัญนะมาชุดกุนย่าบรูโน่เฟรนันดีฟอะไรแบบนี้ผมก็ drop ไปเยอะนะครับอาจจะมาระบบ 4-2-1-3 นะครับผมนะระบบเก่งเลยนะครับ แมนยูก็ 4-2-1-3 แล้วยืนเป็นวิงแบ็กนะครับผมนะ ก่อนเน้นเกมบุกแล้วครับผม ไม่ได้เน้นอะไรเน้นเกมบุกครับเป็นเทลเทฟฟอร์ครับนัดแรกครับในการเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมมา เกมเริ่มเลยครับผม ตอนนี้อาร์เซนอลได้บุกโกเอาเซโก้ ดาโลหยอดเข้ามาให้บิจามินเซโก้ตวัดยิงเลยครับผมแม่ยิงโชว์อาร์เตต้าสักหน่อยนะทำไมไม่เซ็นผมครับนะ ชีวิตจริงนี่โหมีข่าวมาด้วยนะครับสุดท้ายไปเซ็นวิกตอร์โยเกเรสครับผมนะ ปล่อยให้เซโก้มาแมนยูเฉยนะฮะ เอาละครับอาร์เซนอลมาบ้างจากนี้ที่ซากาจังหวะนี้เลาะมาเลยพยายามยัดเสาแรกตรงนี้ไม่ได้แล้วครับผม 0-0นะตอนนี้ยังไม่มีสกอร์ไม่เหมือนนัดที่เจอซัปเปอร์นะยิงกันแบบโหถล่มทลายนะผมนะ แมนูจะเล่นอย่างไรเขาบีบแมนูเปลี่ยนเกมยาวไปเลยและเหมือนจะแม่นด้วยเอาไอโบโมดูอยู่ไอโบโมไปได้ไหมไอโบโมไปไม่ได้คืนดาโลไปแล้วดาโลเปิดหยอกเข้าไปด้านในและไอโบโมเกี่ยวอยู่เรียบร้อยไปเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห ตั้งแต่ ผูต้นเกมเลยครับ แบนไอโบโมนะครับผมลิ้นพันไปหน่อยครับ ดูครับหยอกเข้ามาดาโลแล้วเกี่ยวอยู่ตรงนี้เกี่ยวหนีซาลิบาด้วยตรงนี้แล้วก็โอ้โห ซัดคมกริบเลยไอโบโม ครับแมนยูมาอีกครั้งจะได้ทุ่มโดยเดโกดาโล ดาลอตนะครับดึงเวลาหนึ่ง สั้นๆกันตรงนี้และเปิดมามีฉลับนิดหน่อยแต่เซโก้บอกไม่มีปัญหาไหมเอาและอีกทีหนึ่งของกุนย่าผมโอ้โห ผมนึกว่าเข้าแต่ลูกเซโก้และบอลไปชนคานครับผมดูครับบอลฉลับมาแล้วเซโก้โขกตรงนี้ชนคานครับผมและบอลมันไม่ไปไหนครับแล้วก็กุนย่าโขกตรงนี้เรียบร้อยไปเหลือ 2-0 เอาครับยูไนเต็ดทิ้งห่างฮะ เอาหน่อยเว้ย เจอทีมหัวตารางก็อย่าไปหยองเราตบแมนซิตี้กับเชลซีมาแล้วอย่าไปยอมฮะ สวยครับไมนู กุนย่า อ้าวแล้วมาเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับยูไนเต็ดนำด้วยสกอร์2-0ครับ จากแอบโมกับราชูกุนย่านะครับคนละลูกนะฮะ <coughs> คาร์ลอสบาเลบโอเคได้อยู่นะครับเซตนี้ผมว่าน่าจะไม่แย่นะครับ ปิดเกมให้ได้นะครับผม เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ อาร์เซนอลมาบ้างครับที่ ไรช์คืนหลังกลับมาครับผมที่รายาเปิดโจทย์ยาวๆมาเลยที่ซาก้าลูกครับโอ้โหซาก้าดูตรงนี้ได้เปรียบมากครับเดี๋ยวเอาไม่อยู่ครับไมนูแล้วเป็นกาบูโยซาก้าเรียบร้อยไปเลยครับผม2-1เอาแล้วอาร์เซนอลกลับคืนสู่เกมนี้แล้วนะครับผม ดูครับตรงนี้ครับโยโรเอาไม่อยู่ครับผมเดี๋ยวโอ้โหเดลิกตามมาช่วยไม่ทันครับผมเลซาก้าดูยิงครับโอ้โห ยิงเสาแรกมันง่ายไปขอเลี้ยวมาเสาสองหน่อยละกันนะ <coughs> ไม่แน่ครับเกมนี้ไม่รู้จะจบหน้าไหนดูโอ้โหอาร์เซนอล กดใส่เรายับเลยครับผม แมนยูจะได้ทุ่มครับ โดยเดโกเลออนทุ่มไปที่กุนย่ากุนเหล่าเลออนหยอดเข้ามาเลยได้ยิงวันเล่ครับจังหวะเดียวเลยครับวันเล่โอ้เบนจามินเซโก้ยิงโชเตต้าเลยครับผมทำไมไม่เซ็นผมมาตั้งแต่ซัมเมอร์ครับให้มาแมนยูครับผมและยิงโชว์เลยดูเลออนหยอดเข้ามาแล้ว half volley ครับผมโหสุดสวยเลยครับผม3-1เอาแล้วยูไนเต็ดทิ้งห่างอีกทีครับผมแต่อาร์เซนอลยังไม่ย่อท้อเกตูเรสเจอปั๊มตรงนี้ไม่ฟาวครับยังได้อยู่ครับเมเรโน ปั๊มไม่อยู่อีกทีเมเรโนยังได้อยู่เมเรโนยิงไกลเลยตรงนี้เซเนอร์ลามินแม่ได้เซฟครับผมเอาเซเนอร์ลามินมาเซฟบ้านครับ ลงลีกครับและเล่นได้ดีครับเอา ไปโดนลูกเตะมุมง่ายๆครับยูไนเต็ดโอ้โหกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ฮะ ดูครับลูกนี้หยอดเข้ามาดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่มันไม่มีใครกบมาร์ติเนลลี่เลยครับผม และโดนเลยแหละครับผม2ไอ้3-2ครับเอาแล้วครับผมกลับคืนสู่เกมอาร์เซนอล เดี๋ยวส่งเคนไอดิสลงมานะผมตอนนี้เอโบรโมย้ายไปพักนะผมค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับผมนะ เคนันก็กดแอตทิกนะในนัด เจอกับเวสต์แฮมนะครับในลีกคัพนะครับผมและหยอดเข้ามาอีกแล้วและ ไปหยอดอีกทีโดยซาก้าเปิดหยอดเข้าไปอีกทีเลยเอาเรียบร้อยอีกแล้วเอาแล้วคนเดิมก็3-3อาร์เซนอลไม่ยอมครับเกมนี้ เอาไปเสียงง่ายอีกแล้วยูไนเต็ดอะ โอ้โหดูครับโอ้โหโขกตรงนี้นิ่มๆเลยครับ 3-3ครับโอ้มาร์ติเนลลี่ลงมาได้ถูกจังหวะเลยครับวันนี้ โอ้เหมือนชีวิตจริงเลยครับลงมาถูกจังหวะและเหมา2ไปเลยครับเอาแล้วมาอีกแล้วมาร์ติเนลลี่โยกนี่เดลิกมาได้แล้วมาร์ติเนลลี่ซัดตรงนี้ลาเมนเซฟครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับ มาแล้วซาก้ายิงตรงนี้ลาเมนอีกแล้วผมเช็คเสาไว้ โอ้โหยูไนเต็ดเกมนี้โอ้โหดูสถิติครับ33 ทีต่อ8 ทีครับอาร์เซนอล โอ้โหสุดๆเลยเกมนี้แล้วหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหรอดได้ถือว่าบุญครับเกมนี้ 3-3 ครับ อย่างน้อยก็มีแต้มกลับไปครับผมแหมดูว่าจะมีส่งผลมากน้อยมากเพียงใดครับ ในตารางคะแนนนะ เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยยอมไม่ได้เหมือนกันครับต่อให้เกมเป็นรองนะครับผมนะวันนี้เซตโก้ได้ man of the match นะ <coughs> ดูตารางคะแนนกันนิดนึงครับเอาอะไรครับเนี่ย มาซาอุยโอเคน่าจะได้โอกาสแน่นอนครับมาซาอุยใจเย็นๆนะ เราไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงครับโอ้เรามาอยู่ที่5แล้วนะครับผม มาดูผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับผมนะอันนี้ก็ผลการแข่งขันชนะแมนซิตี้เบอร์ลี่นะครับผมแล้วก็แพ้สเปอร์นะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยนะครับผมแล้วก็ชนะเวสต์แฮมไปนะครับผมในลีกคัพนะ นี่คือตารางคร่าวๆนะครับผมดูครับเราเสมอลีดด้วยนะแล้วก็ชนะไบรตันนะครับแล้วก็ไปชนะทีมเล็กนะครับผมนะ 6-0 แล้วก็เคนเนดิสเหมา3นะแล้วก็เสมออาร์เซนอลนะแล้วก็ชนะพาลีนะเดี๋ยวเราไปลุยเกมกับ มาครับเกมสุดท้ายวันนี้เราจะไปเจอกับนิวคาสเซิลนะตอนนี้เราอยู่ที่ 3 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะเมื่อกี้เราชนะฟูลแลมไปนะก็ skip นะเกมฟูลแลมนะครับผม <coughs> ไปเราไปลุยกับนิวคาสเซิลกันเลยนะนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่ฟอร์มดีเหมือนกันนะอยู่หัวตารางมาตลอดนะผมนะ โอเคผมขออนุญาต drop เซตโก้แล้วกันเกมนี้นะ เพราะว่าในเกมฟูลแลมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะผมมีคตินะถ้าใครโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะครับผมนะผมจะ drop นะครับผมเป็นตัวสำรองนะครับผมไม่สนด้วยว่าจะซื้อมาด้วยค่าตัวเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ใช่คนซื้อนะผมนะ <laughs> มา เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกแล้วเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกนัดครับผมนะเกมมันไม่มีสนามอื่นเลยหรือไงวะ มา ทุ่มก็ของนิวคาสเซิลมาที่เบิร์นหยอดยาวเข้ามาตรงนี้เอาและไปพลาดง่ายๆก็ยูไนเต็ดตรงนี้ครับ เจออิสมาลาซาโขกตรงนี้เข้าไป1-0ไปเลยยูไนเต็ดไปพลาดง่ายๆครับผม โอ้ ดูครับอิสมาลาซาโอ้โหตรงนี้ครับ พลาดแล้วครับผมนะจะออกไปตัดบอลนะแต่อาไทบาอินดีนะ มาที่ดาโลมาที่คีนันเอเดดิสโขกมาที่ มาสุยหยอดเข้ามาให้คีนันเอเจนดิสไม่เข้าครับผมโอ้โหตรงนี้จ่อเอเจนดิสแล้วครับผมไม่ได้ครับ โอ้น้องคีนันครับผมดึงมาแล้วสักด้วยราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับโชว์ฟอร์มได้ในลีกครับตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกยังโชว์ฟอร์มไม่ได้เท่าไหร่นะ ถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้ในบอลถ้วยนะอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะ สามารถปั้นได้ยาวๆครับไปหยอดมาตรงนี้ที่เอมโบ ได้เดี่ยวเลยเอมโบโอ้โหได้เดี่ยวแต่ทำไม่ได้เองครับ มาซุยเหยาเข้าไปที่ไบรอันเดโมไม่ได้ครับแต่ยังมีบาริบ้าเก็บไม่สวยครับเดลิกหยอดไหมเดลิกหยอดมาที่มาซุย จังหวะนี้เปิดจังหวะเดียวเข้าไปเลยให้มาที่อุดกุนยา เรียบร้อยครับ1-1เอารับยูไนเต็ดกับคืนสู่เกมโดยมาซิอุสกุนยาเลยครับโอ้ยดูครับตรงนี้เดลิกหยอดมาให้แม่นๆครับแล้วมาซุยตักอีกหนึ่งจังหวะครับ เปลี่ยงเข้าไปเลยครับผมเรียบร้อยครับผม2-1 1ครับผมจะ2-1อย่างเดียวเลย <coughs> ถือว่ายังไม่ได้แย่ครับในเกมนี้ มาที่ดาโล ด้านหน้าในบอมโมถอยครับตรงนี้และดาโลต้องหยอดอย่างเดียวเลยครับและเป็นคุณย่าโคไม่ได้บอลมาที่บาริบ้าไมนูบาริบ้า มาที่เรโบโมแอบโบโมหยอดเข้าไปที่มาที่อุดกุนยาเรียบร้อยไปเลย2-1แมนเชสเตอร์เต็ดพลิกแซงเลยแล้วตรงนี้ โอ้ดูครับเป็นแอโบโมครับผมตัวนี้ได้บอลครับผมแล้วก็หยอดเดินที่ด้วยซ้ายนะผมแล้วเป็นกุนย่าตำแหน่งที่ดีกว่าเดนเบิร์นครับ 2-1 ครับยูไนเต็ดพลิกนำครับ มายังไม่ถือกับว่า เพียงพล้ำเท่าไหร่นะครับ บอลมาอยู่ที่แรมซี่ แรมซี่จับที่มาแล้วเอาอิมาลาซาได้ทะลุมาแบบนี้ติดเซฟก็บุแม่เกือบไปครับ มาซุยหยดมาเลยครับด้านหน้ามีคุณย่าเก็บคุณย่าไม่ได้ครับ ลูกเตะมุมครับลูกเตะมุมนี่แพ้จริงๆนะ และเปิดหยดเข้ามาแล้ว เอาเคลียร์ไปได้ครับคุณย่าไปคุณย่าเอาไม่ได้ครับคุณย่า อ๋อแล้วนี่ก็เส้นมาบ้างกอร์ดอนหยอดเข้ามาให้กับอิสมาอิลาซาเกือบไปเหมือนกันครับ สูสีกันมากครับเกมนี้ พอครับผมจะเล่นอย่างไรยูชูรีฮาร์ หมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับยูไนเต็ดนำ 2-1 นะครับผมนะถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับไม่ถือกับว่าแย่อะไรนะครับแต่วันนี้เอริดิตเล่นไม่ออกอีกแล้วครับในลีกครับเล่นดีมากครับแต่ใน พรีเมียร์ลีกยังเล่นไม่ออกครับสำหรับคีนันเอริดิสนะครับผมนะ ไป ลุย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 ครับผม เดี๋ยวตั้งตัวนิดหน่อยแล้วกันนะเอโรโมเป็นคนโอเค ชมเกมกันต่อเลยครับผมตอนนี้เวลา ครึ่งหลังกันต่อเลย ตอนนี้แมนยูนำ 2-1 ครับจากกุนย่าทั้ง2ลูกนะฮะ เกมถือว่าสูสีกันมากโอกาสการยิงเข้ากรอบ5ครั้งเท่ากันเลยยูไนเต็ดดูดีกว่าในเรื่องการจบสกอร์นิดหน่อยนะครับ ไม่ถือกับว่าเยอะนะติมุมก็ดีกว่านิดหน่อยนะครับผมนะ แต่บอลลูกกลมๆก็ไปลมอยู่ข้างในอะไรเกิดขึ้นได้นะครับผมนาทีที่70กว่าแล้วตอนนี้เอาแล้วมาเลยครับบูเทอร์มาเดอร์จังหวะนี้มาที่อิมมาลาซา จังหวะนี้เจอปั๊มไปเอาไม่อยู่ครับซา จังหวะนี้คืนมาที่ ชื่ออะไรวะน่ะ มาที่ แล้วเปิดเจอเข้ามาตอนนี้อิสมาลาซา โอ้โห 2-2 ครับนิวคาสเซิลยังไม่จบครับยังไม่ตายได้ประตูตีเสมอจากอิสมาลาซาผม โอ้โหผมนึกว่าจะจบเลยเกมนี้ก็แต่ไม่จบครับ โอ้โห <clears throat> เอาบาเลบ้าไปดู นี่แหละครับมันบาเลบ้าชอบไปโดนเป็นเหลืองง่ายๆนะผม เลยไม่ ค่อยอยากจะแบบ จะเปลี่ยนออกก็เสียศูนย์เกมอ่ะแล้วถ้าแบบเก็บไว้ก็กลัวโดนใบแดงอ่ะนะครับผมแล้วเอาหมดเวลาการแข่งขันไป โอ้เสมอ 2-2 อีกแล้วนะครับผมนะก็ฝากด้วยรายการนะผมโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปช่องเรานะครับใครยังไม่ดู part ได้สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ช่องนะครับผมนะหรือว่า ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมนะมีอยู่นะ part 1นะครับผมนะ เดี๋ยวไปเช็คตารางคะแนนกันก่อนจากลาเนี่ยวิลล่าฟอร์มแรงต่อเนื่องเหลือวิลล่า ไม่แพ้ใครเลยเรายังอยู่ที่4นะถือว่าโอเค ไม่ถือว่าเสียหายอะไรนะครับผมนะห่างจาก วิลล่าอยู่ก็ใช้ได้นะ ตารางต่อไปผมน่าจะไปอัดตอนลิเวอร์พูลเลยนะ